มาพี่น้องผมตามคำเรียกร้อง อยากกินหัวใจงัว ทีมงานเขาจัดให้ จึงจึง เห็นยัง พากันมาว่านปุ๋ยเนาะครับเนาะเขากันนี่หญ้ากันนี่แหละครับหน้าบ้าวมี ให้ ขี้ข้านบ่เฮ็ดให้มีแต่น้ำจงไว้ถ้าสอนหวกว่าซั่นพ่อใหญ่สอว่า อืม เขาเฮาก็อุดมไปด้วยหญ้าเนาะครับเนาะนี่ล่ะก็เป็นเถียงนาของตาหาผ้าเพื่อนเนาะครับเนาะไปสิจำได้ เป็นเถียงตาหาผ้าเพื่อนเป็นบ้านเราล่ะมันบ่เป็นเถียงดอกคันสิปานนี่ แม่นบ่ตาหมู
แม่นแล้ว
อืมเอาที่ย่างนี่สุกเลยแซ่บๆแล้วก็พ่อใหญ่สอ อืม คุณยายก็ คือเบิ่งจังซี่อย่าตัวปฏิว่าเขาเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เออ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจึงๆเลยเอาตรงๆว่ามันแม่นเขาหรือแม่นหญ้า พ่อใหญ่สอบอกว่าปีนี้สิได้เกี่ยวบ่ว่าซั่น อืม ไปนี่แหละครับทงหน้าบ่มีทงบันดอนปีที่แล้วให้รัชนีเฮ็ดเนาะครับเนาะเจรัชนีเป็นผู้เฮ็ดปีนี้บ่ามีมาเฮ็ด เป็น <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าเห็นบ่ มีแต่หญ้า เหลียวบ่จังซี่มันคือเขาเด้มันบ่แม่นเด้หญ้าเด้นี่ พาชมทุ่ง รีวิวหน้าบ้าวมีให้เบิ่ง รีวิวจึงๆให้เบิ่งเลย เป็นจังได โอ้ย อุกเอา อังมโนลา ฟังทางนี้เป็นหน้าของตาหาผ้าเพื่อนเลยครับเด้อฟังทางนี้ นี่คันแท้ขั้นแดนตาหาบ้าวมี อืม คือเขาว่านไปรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่า ตาสอ ตาสอว่าบ่ได้เกี่ยวเด้ว่าซั่นคันบ่ว่านอีกว่าซั่น ก็หญ้าหลายอีหลีแหมบ้าวมี คือท่อน่ะ ของ ไปพุ่น พุ่นลงฮอดพุ่นละพี่น้อง ทงบ้าวมีก็ได้ ฟังทางนี้ก็นี่ มาหาหญ้าเดี๋ยวบ้าวมีสิไป เนี่ย เดี๋ยวบ้าวมีสิไปเปรียบเทียบให้เบิ่งกับ หน้าลุงดาว หน้าพี่น้องหน้าญาตินี่ล่ะ ไปเบิ่งกันว่าหน้าเพิ่นงามบ่งามอันนี้บ้านหลาเนาะครับเนาะ นี่ อันนี้ยังถือว่าไข่ดินี่คัน คันท้ายไปยังซี่ นี่ลำบากเห็นเด้ ผู้ลางคนก็ว่ามีแต่เขา โอ้ยมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆมีแต่หญ้า บ่ทันกลมซ้ำว่านหลาพี่น้องปีนี้บ้าวมีว่านหลาแห้ง อืม อืม มาเบิ่งเขาเข้าเจ้าเด้อบาดนี้ ของเทียมันก็ต้องทำใจแหละพี่น้องเบิ่งแหน่ น้ำโอจุอิจิ อืม นี่ อันนี้ของบ่าวมีอ่าเข้าใจเนาะ อ่าบ่ท่านกลมมาเบิ่งบาทนี่ มาเบิ่งของลุงดาวเพิ่นน้ำ หญ้าเส้นหนึ่งก็บ่มี เขากลมแล้ว กอมีแต่กอทอข้าโอ่งนี่ นี่ของเพิ่นของลุงดาวเด้อได้ชื่นชมเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดหน้าเก่ง บ่าวมี บ่มีทางสู่เพิ่นได้ดอกนี่ ทงของข้าเจ้า ไป ไปกินย่างน้ำกันบาทนี่แหละครับรีวิวหน้าบ้ามีให้เบิ่งจึงจึงบ้านั่น ครับพี่น้องอยากรู้ว่าบ้ามีเกิดอยู่ไสบ้ามีบ่ได้เกิดอยู่ในบ้านบ่ได้เกิดอยู่โรงพยาบาล พี่น้องเห็นกกบกกกนี่บ่เบิ่งเด้อ นี่ล่ะกกบกกกนี่ล่ะที่บ้ามีเกิด นี่ล่ะ บ้ามีเกิดอยู่ใต้หุ่มบกหุ่มนี่นี่ นี่ นี่ นี่เป็นสถานที่เกิดของบ้ามีเด้อครับเด้อ เออเบิ่งเอา กกบกกกนี่ล่ะ ตะกี้ว่าถ้าได้แปลงหน้ามันเป็นอ่ากระต๊อบ เป็นกระต๊อบเรา โอ้มันใส่ชีวิตแบบลำบากบ่เคยได้อยู่ในบ้านดอกบ่าวมี เกิดแล้วก็แอ้แอ้อยู่ทงพ่อแม่ก็ ขุดปู หากินบ่เจงพ่อแม่ก็ได้ขุดปู แจงนั่นผักขี้เหล็กแน่ อันนั้นนี่ คันบ่ดึงออกมันก็เป็นเชี่ยอยู่นี่ตัวละนี่ก็ได้โอ้ย เอา นี่แหละครับผู้ใดว่าเขางามมันบ่แม่นเด้พี่น้องหญ้าหลายคันบ่มีปุ๋ยสิบ่สีจังซี่เลย พ่อใหญ่หนองในบ้านบ่มองนี่นะ พ่อใหญ่หนองมองข้างหนทางนี่ในบ้านบ่นี่ ฮะ เออ มองที่มันหนานี่แม่มันบ่ขึ้นคือหมู่นี่มันหาไอมันที่ตัว แม่นคันบ่ คันบ่มีไอ้ปุ๋ยนี่บ่ได้เกี่ยวล้านเปอร์เซ็นต์นี่ ฟังทางนี้ สองขอข้างทางก็เป็นของอ่า สมาชิกอ่ากินิมศักดิ์ของเฮาเนาะลุงนะลุงกิษณพันโทของเฮา ก็เฮ็ดให้คุณสัญชัยคุณสัญชัยเบิ่งอยู่แล้วล่ะก็เบิ่งเอาเด้อหน้าเจ้า อันมองนี้ ลุงนาว่าเอาไว้เอาเอาไว้ถ้าซ่อนกินว่าซั่น มันมีบ่ มันมีหยังเอาไว้ถ้าซ่อนกิน ปลาตัวหนึงก็บ่มีหัวก็บ่มี มันสิมีหยังให้อยู่นี่ อืม จังสีก็ไข่อยู่นี่ถือว่าสิได้เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวยางไปจังสีพี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะดำตอนนี้กับท่านได้ขันมีกา ดำตอนนี้กับท่านขันมีกานี่ได้หลายสอบอยู่เด้นี่ขี่ไล่มีแล้วละวางสามสอบสี่สอบได้อยู่นี่ หญ้าคือกันกับบ่าวมีเลย ทงนี่ของลุงกิษณะคือกันกับบ่าวมีเลย มีน้ำบ่อะไรอย่างมึงกันนะ แต่เก่าคืองามครับแท้ทง เอาน้ำก็มีอยู่แม่พี่น้อง น้ำก็คือมีอยู่เพิ่นบ่มาว่านปุ๋ยบัดใดแท้นี่ เพิ่นบ่มาว่านปุ๋ยเลย พุ่นน่ะหญ้า นี่ผู้ลงคนก็ว่าเขา หญ้าคักๆหญ้าคักๆเบิ่งเอานี่มีแต่หญ้านี่ อืมก็มีน้ำอยู่ โอ้มีน้ำอยู่พี่น้องมีน้ำอยู่ น้ำ มีอยู่เด้แต่ว่า บ่พอปุ๋ยต้องหว่านปุ๋ยพี่น้อง ต้องหว่านปุ๋ย นี่ น้ำ เอ๊ลุงน่ะคือบ่หว่านปุ๋ยบ่ปุ๋ยมาหว่านวะ หญ้าเด้นี่หญ้าหลายพร้อม คือบ่มาหว่านปุ๋ยเนาะ เป็นย้อนหยังเนาะ อืม ต้นกล้วยต้นใดเพิ่นก็ปลูก อืม นี่แหละครับหน้าตาหาผ้าเพื่อนเฮาก็ได้ แลมาละ อืม บาดาลยกได้บ่รีวิวทงหน้าของบ้าง
มาพอดีเด้อ
ห่วยพ่อตีท่านซ้ำนี่ ไม่สิสุกย้อนเหี้ยหมู
โอ้ยผู้ดังไว้แล้วผมจะขาดทานไว้ชุกนี่
โอ้พุ่นดังไว้พร้อม
เอ้ยน้ำตกอยู่เลยนี่
มันก็นำตัวนั่นแหละคันซ้ำนี่ปิ้งได้เด้ออันนั้นก็ได้
ครับครับ
เนาะปิ้งกินบ่นี่ก็เอาไปให้ลูกให้เต้าอยู่เฮียนว่าเสียดาย
ดังไว้เอาทานมาใส่ว่าก็ไป้
โอ
ค้างใจค้างกันโลด
โอ้พร้อมแล้ววันเถอะ
ถ้าแม่นดังอยู่พุ่นนะก็จบไปได้ยัง
อืม เดี๋ยวค่อยซื้อรีแลนด์เขาไปซื้อเป๊ปซี่ข้าวเดียว ซื้อสปอนเซอร์มาให้คุณยายนะ กินกินกินพอยี่สว ป้าไปขี่รถเข้าไปในบ้านข้าวเดียว ข่อยขี่ว่าเปลี่ยนนี่รถพ่วงเนี่ย ไปซื้อเป๊ปซี่ไหมย่าย่าอยากกินเป๊ปซี่ นี่ด้ามสมวกบ้าวมี บ่มันคง แต่ว่ามั่นใจว่าไม่แก่แต่ว่ากับบ่เที่ยงบ่ได้ไปไปเบ็ดจังหน่อยบ่เนาะ เบ็ดวิธีใดบ่ อืม อืม
เอาเฮ็ดอีเลี้ยว
โอ้ยแซ่บละ ฮะ
ซุ่มเทิงนี่ได้เฮ็ดได้ก็ได้เหรอ
อืมนั่นก็เฮาเฮ็ดปีแรก
เอา ไอ้ไงซะ สองให้บ่ต่ำกว่าสามสิบบ่
ข่อยเฮ็ดได้สี่สิบสอบปีนั้นเฮ็ดกับพอดีข่อยแต่ว่าข่อยเฮ็ดหน้าสามไห้เด้ให้นี่ให้นี่แล้วก็ให้ลุ่มนั่น
อ่ะ
ตะเวนออกนั่นสามไห้ข่อยได้สี่สิบสอบ
ได้อยู่แล้วสี่สิบบ่
อืมข่อยได้สี่สิบอยู่ เอาตรงตอนนั้น
สอง
ตอนนั้นเขาบ่ได้ไถหุ่นซ้ำที่ข่อยว่านแล้วก็ใส่รถปั้นเลยเฮ็ดโหดที่สุดเลยเฮ็ดหน้าข่อย ปั้นพอดีเกินเงินอ่ะ ปั้นอย่างเดียวเลย
ได้นั่นน่ะได้ได้ได้เข้าดิ
อืม อยู่ที่ว่าเฮา
อันพวกคนไทยหุดเนี่ยนะมันได้
บ่ไถอีเลียนแล้ว บ่แม่นไอเสียเด้อนี่ตาหมูเป็นหนังต้มแล้วมันอยู่ในตู้เย็นเห็นบ่นี่ นี่ บ่เสีย อืมกินดีๆอยู่กินหนังงัวอย่างเดียวเลย อืม
ย่าง
บ่บ่เอาเราบ่กินข่อยก็เอามาแต่เฮียนเนาะอุ้ยตับแม่
เอาไปแดง
ตับตอนใหญ่ปานนี้บ่ยัน
นี่คือ
ก็ซีนตาแดงนั่นล่ะเราบ่ให้เอามาเฮ็ดกินก็จะบ่ได้เอามาดิ
รับเกิดให้เขา
บ่
กินนั่นก็
ไผสิเอาไผสิเอาก็เอา
กินนั่นก็หมดดอก
บ่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว กินนำกันแซ่บๆหลังจากรีวิวหน้าแล้วนะครับอยู่ทงไฮ่ทงหน้ากินข้าวปลานำกันพี่น้อง เออ
เจ้าวิ่งเดี๋ยว ลุกขึ้นมา
เป็นวงวงเวียงไม่เงี้ยสิสุกพี่น้องผมสุกแล้วมา
บ่สุกจังได๋เนาะไป
อืม เดี๋ยวสูบด้วยยาบาเศร้าสูบ
โอ้
อืม
ช่วยบ่
ว่าซอยใส่นี่รถ ซอยใส่นี่รถใส่ถุงรถอืม บูเป็นตาแซ่บแท้ว่า อ๋อ
นี่มันบ่เหตุการณ์บ่
จักคืออยู่บ่เคยกินหัวใจงัวแต่ว่าเสียนนี่คืออยู่ เดี๋ยวเราปิ้งอีก หนังงูนี่มันว่าเอากระทิม เพราะว่ามันพลอยดี บู๊ยเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องผม บ่แซ่บป่วย บ่แซ่บป่วย ซอยหมอเอาบักบกให้ข่อยนะ นี่เออต่างหากนี่เอ้ย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหมึกบก ผ้าผ้าทางกลาง เนียน เออ เออ
ยำไหนบ่เนาะผู้บ่
นั่นล่ะ บ้านี่ล่ะกรอบ ผู้บ่เคยกินงัว สิฮู้บ่ อืมคืออยู่
ที่หาเนาะ
เอา ใส่ดีๆเนี่ยโถเห็นว่าก็ได้ เอา อืม อืม อืม
ที่ยาย
สมหมูก็มี
ยาย
มันเหนียวให้กิน
อืมเด็กก็ไป
เจียว
แล้ว
อืม ยำบ่ได้
เกี่ยวว่านั่นเนาะ
หึ หึ
ไม่อย่างอันนั้นมันน่ะ
อืม
โอ้ยหยาบคักตัวนั้นเนาะ
บ่
สิฮู้ติ
ลองเบิ่ง
ตัวนี้ที่หยาบ
อืมอันนี้คือ
อืม
มันสาคือ อืม แต่หมูคืออย่างดีใช่ปะ
ลองเบิ่ง
อืม
ยับครับ
ยำบ่ได้
มัน
ก็ยำไม่กลัวคือยำได้อยู่ว่ะ
มัน
หัวเนาะ
ทำนะ
อืมจับไป ขวาไก่
ตกอยู่บ่ปีนี้
ฮะ
ตกอยู่บ่ฝน
เฮ้ยอ่ะ ว่าตกเรือป่ะ
แปดสิบอยู่บ่
ข่าวเก่าวันหมดแล้วตกกันน้อยๆแหละช่วงนี้
สมหัวป่ะ
ผมว่ามาแต่
อืม
ไปบุ
มีพริกความ
อืม ไปมาตรวจเอา
อืม
พอ
ก็หัวใจมันพลอยเนาะ ใจงัวหัวใจหมูก็บ่กินเลย
ตัวนี้มันเหนียว
อืม
ตัวนี้พอกินได้อยู่
อืม
มาใหญ่มาก
เราบ่กินซีนเอาหมูซีนเราบ่กินนี่เรากินได้แต่ไก่เท่านั้น
เดี๋ยวมาแดกแล้ว
ก็มกหัว
ตั้งกินปลา เออใกล้ว่า ขายตัวเขา เจ้าปลา
พิษโลกอยู่
กินกับป้าพี่น้องผม
น้ำปลามี
อืมสมงัวบ่นี่
อืม
อืมสมงัว เอาสมหมูลึก
อยู่บ่ช่วย
มาก้อนใดมาก้อนใดมาก้อนใด
ตอนนี้เอานอนนะคนหมูไม่เขียว
อืม อืม อืม
เข้าเราเลย
อืม
แซ่บ
อ่อนเย็นนุ่ม
นุ่มอ่ะ
แล้วตัวนี้ยำบ่ได้หรอ
แม่นบ่เย็น
ยับ ว่าเขียวอ่อนเนาะ
มัน มันมัน
เจ้า
มันโยกจ้ะ
หึ
มันโยก
โยกอยู่เลย ต้นออกจากเหลี่ยมนี่
บอลออกแล้วเหลี่ยมแต่ว่ามันโยก
แย่คือมากินเขา
โยกเหลี่ยมว่ามันหาง
ย่าง ยุกเตากับยูพี่น้องยุกเตากับยูบ่เกี่ยว
อืม
อืม กลับไป
คำเนี่ย
อืม แบบ
คน บ่
ตัวดอกขึ้นสิ
อืม มา
มันอ่อนไป
อืม
ไปช่วยสมองมันนิ่มเหนียว มันเหนียวก็อย่าไปสูดแมวมันจะมันหยาบไปเลย นิ่มเหนียวแห้งสูดโอ้ยเหี้ย
อืม อืมอืมยาวอืม อืมเอาไปหลังอืม
เอ้ามันอ่อนๆเนี่ย
อืม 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 อืมเพื่อน
ว่าอยู่บ่สุกกันวะ
ลูกแล้วหวานบ่สุกเนาะ
มันเป็นน้ำตกนี่ว่าสุกกันนี่ ต้มมันไข่อยู่
จิ้มไปกำกันนะ
ส้ม
ทีมเป็นแนว
ส้มงัว มันก็สู่ย่างตำหมูบ่ได้แล้วนะที่นี่
เอาเอาว่าน้ำย่อยเลย
เอาตัวนี้น้ำย่อยได้บ่ย่อยเหนียว
อืม
บ่ย่อยเหนียวหลดเนื้อ กินหลายบ่ได้ กินหลายมันสิอิ่มบ่
น้อย
เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกแรงทุกตับทุกการที่กระตามมือในมือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง จากหัวใจงัว
อืม
อืมมาพี่กลับรวดรวด คักเจ้าเสียหมู
อืม ครับ
จังบักตัง
อุ้ยผักอีก
ยอดม่วงยอดลิ้นฟ้ามุ่นเด้
ดอกดอกมันก็ได้
ฮะ
ดอกมัน
เออหามันยอดบักกอกนู่น
นั่นน่ะยอดบักกอก ใบบักกอกเกี่ยว
งานมัน
ดอกก็บ่มีแล้วยามนี่
บ่คูลง
ฟาดหน่อย
ดอกบ่คูดอกยามมื้อเช้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แก้วมึงดา
อืม